ทำยังไงให้ลูกชอบอ่านหนังสือ หลายคนถามเราระหว่าง เจ็ด ปีนี้ที่เลี้ยงลูกมานะคะ ความลับของเราคือเริ่มต้นด้วยหนังสือผ้าแบบนี้เลยค่ะแม่ ในรูปคือลูกเราประมาณ ห้า เดือนนะคะ เล่มที่ลูกฉันถือซื้อมาร้อยกว่าบาทนะเธอ แต่อันนี้คือราคาหลักสิบแล้วคุณภาพอะไรเหมือนกันเป๊ะเลยจ้า แถมเล่มใหม่ลายใหม่น่ารักสุดๆ อันนี้เขาเรียกว่าหนังสือมีหางนะคะ หางแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ให้สัมผัสที่ไม่เหมือนกันค่ะ แถมมีเสียงด้วย เล่มเดียวกระตุ้นพัฒนาการลูกได้ทั้ง สาม ด้านเลยค่ะ ทั้งการสัมผัสพื้นผิวที่ไม่เหมือนกันของหางแต่ละแบบ สีสันสดใสกระตุ้นการมองเห็น และเสียงต่างๆ ดึงความสนใจของเด็กได้ดีเลยค่ะ ที่เราชอบที่สุดคือมันมาในรูปทรงของหนังสือนะคะ เปิดแต่ละหน้ามีภาพมีคำทำให้ลูกเรามีความคุ้นเคยกับการอ่านหนังสือค่ะ พอคุ้นกับหนังสือผ้าแล้วก็ต่อยอดเป็นหนังสือบอร์ดบุ๊กหรือหนังสือนิทานปกติได้เลยค่ะจากประสบการณ์มันคือของเล่นที่เราชอบและมีประโยชน์มากๆนะคะ คุณแม่เตรียมคลอดคุณแม่ลูกอ่อนลองจัดไปให้น้องเบบีเล่นดูค่ะ ซื้อฝากหลานๆก็ได้นะคะ พิกัดในตะกร้าเลย